สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมไผ่ ใช้ลำเผาข้าวหลามนะคะ ที่เห็นอยู่เป็นไผ่สองสายพันธุ์ เป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดงและไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะ เป็นต้นพันธุ์จากการขุดเหง้าค่ะ ชุดที่เห็นต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ สังเกตว่ารากทะลุถุงเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะ ไผ่ที่ใช้เผาข้าวหลามแล้วก็มีเยื่อของไผ่ ที่เหนียวนุ่มนะคะ กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถือว่าการเผาข้าวหลามนะคะกำลังเป็นกระแสฮิตเลย ไม่ว่าจะปลูกเพื่อ ใช้ลำเผาข้าวหลามเองนะคะ หรือว่า ปลูกเพื่อจำหน่ายขายลำ ท่านใดสนใจก็ทักมาหาเราได้นะคะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีรากอากาศนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ มีฝนตกลงมาเรื่อยๆนะคะทำให้ไผ่หลายๆตัวของทางสวนก็เริ่มทยอยมีรากอากาศออกมาในช่วงรอบใหม่ ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ปลูกนะคะ ทักมาหาเราได้เลย ไผ่ข้าวหลามกาบแดงและไผ่ข้าวหลามเปาะชุดนี้นะคะ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลนาหนองทุ่มอำเภอแก่งค้อ จังหวัดชัยภูมิค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาก็มีพี่ๆหลายท่านนะคะ มีทั้งแบบ จะส่งออนไลน์ และก็แบบเข้ามารับที่หน้าสวนนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ไผ่ที่ เป็นกระแสฮิตหรือว่าหลายท่านให้ความสนใจมากๆนะคะสำหรับการนำไปปลูก สนใจต้นพันธุ์ทักมาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ